Audio Jungle.
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตุ้ยอภิชัยบดินเดโชโซคู วันนี้จะมาเล่น Zill นะครับผมเดี๋ยวจะสอนเทคนิคการฟาร์ม creep สองกองกัน ทั้ง creep บน creep ล่างเลย วันนี้ก็กด rank มากับทีมแชมป์ปตทระยองนะครับสี่คน ห้าคนสิรวมผมด้วยเป็นห้า มาถึงก็ตีบูก่อนเลย ตีไปเดินไปนะครับตีไปเดินไประยะตีเราไกลอยู่แล้ว แล้วก็ลากมามุมนี้แล้วก็ปาให้โดนทั้งสองกองนะเก็บ creep ตัวนี้ปั๊บแล้วก็กระโดดเข้าไปหา แล้วก็ฟันหนึ่งทีเราก็จะได้ รี skill กลับมา skill สองจะรีก็ต่อเมื่อเรา skill โดนทั้งหมดสามครั้งนะครับกับ creep ก็นับเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่มี stack ขึ้นบนหัวเหมือนฮีโร่ ฟาร์มเสร็จแล้วก็ลงมาล่างต่อเลย แล้วก็ลากมาตรงมุมแล้วก็ปาปั๊บอ่าโดนสองกองแล้วก็กระโดดเข้าไปฟัน ประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์ม creep สองกอง ข้างล่างเป็นโจ๊กเกอร์เอาได้นะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ชึบชึบอือหือแฟดหนีไปแล้ว โอเคมันแฟดหนีไปแล้วเดี๋ยวได้ป้อมได้เลย หลบหน้า หลบแบบดิจิตอล เรียบร้อยจังหวะนี้ต้องเรียบร้อยต้องได้ต้องได้ต้องได้ไปไหนต้องได้แล้วก็วาร์ปกลับอย่างเนียนๆเห็นไหมมีใครมาไหมมีใครไหม ไม่มีโอ้ข้างบนมีประเด็นมังกรเล็กกัน ช่วยดีไหมเนี่ย ต้องไปช่วยแล้วล่ะ แพนด้าสวยเก็บรูเลนไปแล้ว ตายไปแล้วด้วยเหมือนกัน รอด้วยเพื่อนกำลังไป ปั๊บ ชิดอี ถ้าไวโอเลตมันกิ้งเข้ามานะ ก็แยกย้ายฟาร์มต่อครับ เราอย่าปล่อยให้ creep มันเกิดมานานนะเราควรจะฟาร์มต่อเนื่องเรื่อยๆ creep ชุดใหม่จะได้เกิดแล้วก็รีบมาฟาร์มต่อ ข้างล่างมีประเด็นแล้วสามตัว ได้อยู่ ได้อยู่ มาช้างก็ได้ช้าง ซึบ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเชดเปิดอันติลาดไปได้ เอาปะเอาปะเอาปะเอาได้ปะเอาได้ปะ เชดโอ้ยเชดเกือบตาย ซูเปอร์แมนไปไล่อะไรถึงนู่นเลยน่ะ โอ้โหไปเก็บไวโอเลตถึงนู่นเลย ซูเปอร์แมนเอาอีกแล้วเอาแล้วตามดิ ไม่มาเว้ยดันไม่มา เชดเปิดของเอ้ยเปิดมังกรแล้วว่ะ ตีไปก่อนตีไปก่อน จึ๊บโอเคได้อยู่ เฮ้ยช้างจะมาแย่งเหรอน่าเกลียดไปเปล่าตัวเล่นอยู่ในนี้ โดนไหมวะน่ะ ถ้าเราปา skill หนึ่งไม่โดนไม่ควรจะโดดเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะกลับออกมาไม่ได้ ชิ้นที่สามเอาอโพคาลิปนะครับอย่าข้ามไปเป็นชิ้นอื่นเดี๋ยวจะไม่แรง เก็บมังกรเล็กก่อน นี่กลางเหมือนจะมีปะทะ ช้างว่ะเฮ้ยตุเรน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 สวาบสวาบเฮ้ยแข็งแข็งโดดเข้าไปนะ ช้างช้างซุปไล่ช้างอยู่แพนด้าดักแล้วได้ไหมนะ ได้อยู่ เอาดิเอาดิเอาดิตัวเนี้ยเอาดิเอาดิ เอาให้ตาย จึ๊กเข้าไปจึ๊กเข้าไปว้ายแฟดหนีไปแล้ว ไม่ใช่แฟดติด flicker เรียกแฟดทุกทีเลย กลางได้ไหมกลาง อ้อมมาแล้วอ้อมหลังมาแล้ว จึ๊บเอาไหม เอาไหมเอาไหมเพื่อนอะเอาไหมอือหือ เพื่อนไม่ตาม โอ้โหตัวเลนเกือบตายนะน่ะ แผนแย่ง เอ็ม วี พี อ่ะ เอากันอย่างนี้เลยเหรอ ตรงกลางยังนัวกันไม่เลิกเลย ไม่คิดจะกลับมาเติมเลือดกันเลยหรือไง เวลาตีไปก็เดินไปนะครับทิ้งระยะห่างไว้ตัวเราตีไกลอยู่ประหยัดเลือด บวกกันอีกแล้วไปไปไปแพนด้าเปิดสวยโอ้โหเก็บไม่ลง แปะตายไหม ตายไหมได้อยู่ จึ๊บ อืม damage ไม่เพียงพอ มาได้อโพคาลิปแล้ว โอ้โหวาร์ปสุ่มเสี่ยงมากเมื่อกี้ เฮ้ยเปิดเกาะมางี้จะเอาเหรอ อ้าวแพนด้าหายแพนด้าหายเลย แผนเหรอ แผนอะไรเราเข้ามาเยอะ ฟับฟับ อืมไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยจรวดจรวด โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ จึบจับจึบจับจึบจับจับ จึกดีนะกระโดดมาติดตัวนี้ ถ้ากระโดดเข้าไปตัวในป้อมนะไม่น่ารอด อืมนินจาโดนซะแล้ว ซิลอันติทีนี่โคตรเสี่ยงดวงอะ ถอยถอยถอย ต่อไปก็คาถาเวทดูดเลือด จะได้ยื้อชีวิตได้สักหน่อย แพนด้าเข้าไปแล้วได้ไหม ไม่ได้ว่ะตายด้วย ซับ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 ลงที่ไหนลงข้างนอกอยู่ดี ไม่น่าจะเอาป้อมได้นะ เอาป้อมไม่ได้แล้วก็มาฟาร์มกันก่อนครับ ใจเย็นๆกดดันเขาไว้ที่หน้าป้อมแล้วเราก็เก็บคีปเก็บอะไรไปเรื่อยๆแต่ว่าข้างบนมีประเด็นกันอีกแล้ว ว้าวซีเนียร์วาร์ปกลับบ้านไปแล้ว ซุปบอกเน็ตแหลกๆว่า เอาแล้วเขาอยู่บนกันเยอะเดี๋ยวเราเนียนล่าง โอ้ช้างมากัน ฟอบ อืมได้สแต็กเดียวเอง สแต็กเดียวก็เอาแล้วล่ะ อืม อืมโดดออก แพนด้ามาแล้ว โอ้ยติสวย ฆ่ามันฆ่ามัน อืมไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเชดหลอดดำเลย แน่นินจายั่วนินจาวาร์ปยั่ว ซูเปอร์แมนนี่ชวนทะเลาะตลอดเลย ฮึบไม่โดน ไม่โดนก็เอา ไม่โดนก็เอาโอ้โห อันตีโดดมาถึงตรงนี้เลยเหรอ โดดไปไหนแล้วไปไหนแล้วจะไปไหนแล้วเออ ตายห้าจบเลยละกัน โอเค สมกับเป็นทีมแชมป์ปตทจริงๆ นักเตะแข้งทอง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ